โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ซินแสเข่ง ผ่าดวงเมือง ปี 2565 ประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ซินแสเข่ง หรืออาจารย์ชมทัศน์ฤทัยพอง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงเมืองประเทศไทยในปี 2565 ว่า ดวงเมืองประเทศไทยก้าวสู่วิบากกรรม สู้ภัยเศรษฐกิจ การเงินไม่ดี การเมืองสู่กาลียุค ชิงดีชิงเด่น ตกดาวอังคาร อิทธิดาวฆ่าศัตรู การเมืองแตกแยก ดาวเกต หนุนดวงผู้นำบริหารบ้านเมือง ตกอิทธิผู้มีอำนาจ บารมี ราชการวุ่นวาย ศาสนาปั่นป่วน สังคมล่มสลาย หยุดเอาความคิดของตนเป็นที่ตั้ง หวังเอาชนะ เป็นปฏิปักษ์ ดาวเสาร์ ดาวราหู ทำบ้านเมืองแตกแยก เตือนภัยพิบัติรุนแรง ระวังพายุหมุน น้ำมามากหนุนท่วม ดินถล่ม โรคภัยชะลอตัว ย้ำเตือน อย่าชะล่าใจ เพราะโควิดไม่หาย ประเทศไทย ปี 2565 ปีขาน ธาตุน้ำ ปีนี้ดวงเมืองประเทศไทยเวียนมาบรรจบครบรอบ 240 ปี ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2325 ตกดวงคู่มิตร ดาวอังคารอิทธิฆาต ตกดวงศัตรู อนาคตประเทศจะเดินไปสู่ปัญหาความขัดแย้ง คนเห็นแก่ตัวมากขึ้น สร้างความไม่เข้าใจ ชิงดีชิงเด่นขององค์กรการเมืองไม่เกรงกลัว เพราะต่างความคิด หวังอำนาจส่วนตนเป็นใหญ่ สังคมขัดแย้ง หน่วยราชการ ข้าราชการ ศาสนาปั่นป่วนแตกแยก หรือฝ่ายอันธพาลเป็นใหญ่ งานนี้ตกดาวเกต ทำให้ต้องมีผู้มีอำนาจปกครอง บริหารบ้านเมือง ดวงทหารเท่านั้นที่จะต้องเอาอยู่ โรคระบาดยังไม่จบจางหาย แต่อาจจะเบาลง ย้ำเตือน หากไม่ระวัง อาจมีทวีคูณให้รุนแรง อย่าวางใจ เตือนภัย ระวังเศรษฐกิจทรุด การเงินล่มสลาย ธุรกรรมการเงิน ธนาคาร ตลาดหุ้น การประกันชีวิต ธุรกิจอัญมณี งานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ได้รับผลกระทบ สื่อวิทยุโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ งานแขนงไฟฟ้า ให้ระวังจะประสบปัญหา เตือนภัยพิบัติ พายุหมุน ดินถล่ม น้ำมามาก จากรอบปี 240 ปี เวียนมาบรรจบครบรอบ ทำให้ตกธาตุลม ที่จะก่อให้เกิดภัยพิบัติที่รุนแรง มาจากลมพายุที่ก่อตัวขึ้น อาจทำให้บ้านเรือนเสียหาย ขอให้ติดตามข่าว ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น ทั้งพายุร้อนและพายุฝน ดาวแห่งดาราที่มีดาวเสริม นักร้อง ศิลปินมาแรง เพราะได้ดาวเสริมดวงอาชีพศิลปินนักร้อง และดาวแห่งความรัก ศิลปะการแสดง ดนตรี วงการนางแบบ จิตรกร สถาปนิก งานศิลปะ ความเป็นธรรมชาติ ความสวยงาม ธุรกิจที่โดดเด่นในปี 2565 บ้านที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ โรงแรมที่พัก ต้นไม้ เสื้อผ้า เอกสารหนังสือจะเฟื่องฟูขึ้น รวมถึงเกี่ยวกับเหล็กโลหะ ทองคำ รถยนต์ จักรยานยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม จะเปลี่ยนแปลงรุดหน้าในปี 2565 ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีนักษัตร กุล มะเมีย และจอ จะโดดเด่น ดวงจะดี จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่สำคัญ ทั้งตำแหน่งหน้าที่ธุรกิจ และการงานจะเติบโตขึ้น หากคิดหวังความสำเร็จเพื่อเกิดขึ้น ต้องไม่นิ่งนอนใจ เตรียมตัวเตรียมใจ สร้างชีวิตใหม่ ใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนผู้ที่จะต้องระวังในจังหวะชีวิตที่อาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้นในปี 2565 ต้องพยายามที่จะต้องประคับประคองตนเองให้ผ่าน สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร วอก มะเสง ทั้งก่อให้เกิดการปะทะ ให้แตกแยก พลัดพราก ให้ตายจาก ให้เกิดความวุ่นวาย ไม่เข้าใจ สร้างความไม่ปรองดองให้เกิดขึ้น เป็นศัตรู ก่อให้เกิดสับสน ลังเล ไม่เข้าใจ อิจฉาริษยา ไม่หวังดี ยุแย่ สร้างความแตกแยก เบียดเบียน ให้เดือดเนื้อร้อนใจ เอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มาสร้างความอึดอัดไม่สบายใจ ให้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ หมอดูไม่ได้เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของใคร เป็นเพียงผู้บอกเหตุ ส่วนจะดีหรือร้ายประการใด อยู่ที่เจ้าชะตาเป็นผู้กำหนด ไม่มีใครแก้ดวงชะตาได้ นอกจากตัวเราเองเป็นผู้แก้ ด้วยเหตุการณ์แก้ดวงชะตา คือการแก้พฤติกรรมของตนเอง และรู้จักระมัดระวัง ในจังหวะชีวิต เพราะชีวิตมีศาสตร์ คือศาสตร์แห่งชีวิต ซินแสเข่งยังกล่าวอีกว่า ส่วนดวงการเมือง ปี 2565 เป็นปีแห่งการปะทะ การเมืองวุ่นวาย ตกเหตุที่มีคนไม่ยอมคน ก่อให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น ตกเหตุดาวคู่มิตร เลข 3 เป็นดาวพิฆาต ดาวแห่งศัตรูที่จะก่อให้บ้านเมืองวุ่นวาย ส่วนดวงผู้นำการเมือง นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อายุ 68 ปี ตกดาวเกต เสริมดวงชะตาให้ผู้นำมีอำนาจ ปีเสริมดวงทหารให้มั่นคง ดวงบิ๊กตู่ เป็นปีแห่งทุกขลาภ ทุกที่มีเหตุวุ่นวาย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน รอบอายุเข้าเคราะห์ มีเรื่องให้หงุดหงิดใจ ไม่สบายใจ แต่ได้ปีเสริมดวงชะตาของปี 2565 ถือว่าเป็นปีแห่งโชคลาภ ปีที่จะเกื้อกูลส่งเสริม ที่จะต้องทำหน้าที่ตำแหน่งต่อเนื่อง และยิ่งสร้างความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานต่อ หากจะเลือกบุคคล นักการเมือง สรรหาปีสมพงษ์ เสริมดวง ที่จะมาทำหน้าที่นายกคนต่อไป คงยากที่จะมีบุคคลที่ดวงชะตา สามารถประคับประคอง บ้านเมืองผ่านได้ เพราะต้องเป็นคนที่ดวงแข็งพอ เพราะปี 2565 ปีที่จะรุนแรงกว่าปี 2564 และอาจจะมีอันธพาลเข้ามาแทรก ซึ่งยากจะปราบปรามได้ ส่วนดวงอุ๋งอิง แพทองธารชินวัตร จะมีดวงงานราชการ ดวงผู้นำ แต่มีผลกระทบดวงชะตาของตัวเองในเรื่องความแตกแยก ซึ่งตามดวงชะตายังไม่สามารถขึ้นเป็นนายกได้ ถ้าจะเล่นการเมือง วางแผนไว้ตอนนี้ อีก 6 ปีข้างหน้าจะเป็นผู้รับตำแหน่งได้ ดวงชะตาเป็นคนรักครอบครัว ห่วงใยครอบครัว อายุ 36 ปี แต่ถ้าเส้นทางการเมืองที่ไม่เกี่ยวข้องญาติ เพราะดวงชะตามีผลปะทะกับตัวเอง ที่ก่อให้เกิดการพลัดพรากอยู่ต่างถิ่น เพราะความไม่สมหวัง หากคิดเล่นการเมือง ต้องเล่นด้วยความคิดของตัวเอง อย่าเอาครอบครัวมาเกี่ยว จะทำให้ชีวิตล่มสลาย อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงตอนนั้น แซงคิวได้ก็อาจจะเป็นรอง แต่พื้นฐานดวงมีโอกาสขึ้นสูง ซึ่งตำแหน่งเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานรออยู่